ส่วน 44 สสเนี่ยอย่าดราม่านะคะถ้าเกิดศาลเขาจะตัดสินภายในเดือน2เดือนนี้ข้อหาเกี่ยวกับการเป็น กบฏต่อรัฐธรรมนูญอะ อย่าดราม่านะคะเท้งทำไมล่ะก็พวกมึงใช่หรือเปล่า ที่เป็นคน พวกมึงใช่หรือเปล่าที่เป็นคนขอเลื่อนเขามาตอนแรกเขาจะตัดสินตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วและพวกมึงไปยื่นขอเลื่อน
ใช้อภิสิทธิ์
พวกมึงไปขอเลื่อน
เขาก็ยิ้มเลย
ฮะ
เขาก็ยิ้มเลยเรื่องก็ดีแล้วนะ
เลื่อนก็ดี
มาตกเลือกตั้งก็ดีอภิสิทธิ์คุ้มครองหมด ถ้ามึงติดตอนท่านป่านนี้มึงออกแล้ว
พวกมึงไปขอเลื่อนเขาก็เลยเลื่อนมาให้ ตอนนี้ไอ้ที่เลื่อนมาเนี่ยบางคนได้เป็นสสบางคนไม่ได้เป็น แปลว่าอะไรแปลว่าเอกสิทธิ์คุ้มครองไม่มีคุ้มกะลาหัวไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าใครจะติดคุกก็ติดเลยนะจ๊ะ ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองจ้ะ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราอาศัยความโง่มากไม่ได้เราต้องอาศัยความฉลาดบ้าง
ไม่ฉลาดไม่ได้แต่หักเฉลี่ย
จะโดนยุบพรรคไหมคะโอกาสเป็นไปได้สูงมากเกิน 80% ทำไมเรื่องยุบพรรคใช่ทำไมอ่ะเอ้าสเปกเตอร์ซีมายังไงกูก็เพิ่งรู้เนี่ย แก้วตาคือฮีโร่ นาลีขี่ม้าแกบแกบ แก้วตาคือนาลีขี่ม้าแกบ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  เป็นสสแก้วตาไม่ดังตอนนี้แก้วตาดังมาก กูบอกเลยขนาดรายการทอล์กของดร.มัลลิกายังขอติดต่อแก้วตามาออกรายการเลย รายการพี่แท็กพระรันยูยังขอติดต่อแก้วตาไปออกรายการเลย ทุกรายการ แต่พอดีแก้วตาออกรายการได้ตอนหลัง 5 โมงเย็นเพราะว่าตอนเที่ยงไม่ตื่น ตอนเที่ยงแก้วตาไม่ตื่นจ้ะ ไม่ต้องถามกูว่าทำไมมันไม่ตื่น
ก็ออก แบบพักได้แล้ว
Excuse me, sorry, please.
ชูแก้วชูแก้วเพื่อมันชูสูงสูงนี่ไม่เห็น ชูไว้เขาเนี่ยเขาอยู่นั้น ขอให้ชูคนมา
ฮอตที
เขาจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ ไม่งั้นเขาเดินมาเดินกลับ เราก็ช่วยให้เขาเดินรอบเดียว อิ่มว่ะวันนี้อิ่มนะ
อิ่ม
สงสัยกูกิน
เมื่อกี้กินส้มตำไปนิดนึง
สงสัยพี่กูกินสลัดคนเดียวชามมันปกติไม่กิน
มีคนถามหาพิกัดเสื้อ พิกัดเสื้อไม่มีจ้ะอยากได้ไหมแบบเนี้ย เดี๋ยวฉันตัดขายเอาไหม กูจะขายทุกอย่าง พิกัดเสื้อไม่มีจ้ะ วันนี้มาทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ ที่ร้านฮอนโมโนะ
ว่าจะไปอัดรูปตอนยิงปืน ติดฝาบ้านเลย
ไอ้เลย
มันมีร้านหนึ่งอยู่ตรงราชพฤกษ์ อัดได้ขนาดโปสเตอร์ 50 คูณ 60โปสเตอร์ โปสเตอร์หนักขนาด มีอย่างเท่ๆอยู่
ไม่มี มีโอกาสจะเลือกตั้งใหม่ไหมครับไม่มี ทำไมล่ะ ไอ้ที่เราดราม่ากันอยู่ แล้วไอ้ที่มีการปั่นกันอยู่ ล้วนแล้วแต่ ยังไม่ได้ฟังเหตุผลอย่างครบถ้วนตามกระบวนการกฎหมาย เราฟังข้อมูลซีกเดียวอยู่แต่ถ้าเกิด อีกฝั่งหนึ่งคือกรรมการการเลือกตั้งหรือใดๆเข้าไปชี้แจงต่อกระบวนการยุติธรรม มันก็ไม่มีอะไรในกอไผ่อ่ะ มึงกำลังแพ้แล้วพานดราม่า จัดตั้งรัฐบาลค่ะ เรื่องบาร์โค้ดก็ไม่เข้าข่ายทำไมมันจะเข้าข่ายก็ต่อเมื่อบาร์โค้ดนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงม่านตามึง แต่อีบาร์โค้ดนั้นเนี่ยมันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงชื่อมึงม่านตามึงแต่อีบาร์โค้ดนั้นแสดงให้เห็นเฉพาะว่าบัตรนั้นเนี่ยมันมาจากเขตไหน หน่วยไหน แต่ขณะเดียวกันถ้าจะให้รู้ว่า บัตรนั้นมึงกาเนี่ยมึงจะต้องเอามาต่อจิ๊กซอว์3ตัวซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะมีใครไปต่อจิ๊กซอว์3ตัวเพราะอะไรเพราะ เมื่อหลังจากกาเสร็จเขาปิดหีบ ไม่มีเหตุอันใดก็ไม่สามารถเปิดหีบได้เท่ากับหีบนั้นจะต้องถูกทำลายภายในเวลาที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย ถ้าใครไปล่วงล้ำในหีบก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว จึงไม่สามารถเอามาต่อจิ๊กซอว์กันได้ ไอ้จิ๊กซอว์ที่มึงต่อแล้วบอกว่าผิดกฎหมายจินตนาการ นักวิชาการน่ะจินตนาการ ไอ้พวกอาจารย์ธรรมศาสตร์อาจารย์นักกฎหมายต่างๆของธรรมศาสตร์อ่ะจินตนาการ เพอเจอร์ ปั่น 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 แล้วไอ้พวกรายการโทรทัศน์พัดลมที่ไม่มีใครออกรายการทีวีอ่ะแล้วมึงเอาแต่นักวิชาเกินหน้าเหี่ยวๆเนี่ยไปออกรายการทีวีแล้วก็พูดล่องเดียวอยู่ตรงนั้นอ่ะ ระวังช่องมึงจะปลิวไปด้วย มโน มโน ตีความว่าอย่างนั้นตีความว่าอย่างนี้มึงไม่ใช่ตุลาการศาลที่จะไปตีความก่อนศาล
กูจะซื้อมอไซค์ที่ซื้อไม่ผ่านแต่
ทำไม
มอไซค์มือสองไอ้เหี้ย
รวยเกิน
บอกโปรไฟล์กูไม่ได้7,900แต่ไม่ให้กูซื้อ
สวัสดีทุกคน
หรือว่ามันคิดว่ากูโม้ คิดว่ากูเป็นเจ้าของเลย
ใช่เขามึงว่าเป็นสแกมเมอร์ไง ไม่มีใครที่เป็น เจ้าของบริษัทแล้วจะไปซื้อของราคาเท่านั้น ราคามือสอง ไม่มี
กูอยากได้มือสอง
มึงก็เป็น นายแก้วนายคำอะไรไปก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้อง
เขามันถามว่ากูทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่
ก็มันเป็น มันเวอร์ไง สำหรับมันน่ะ
ก็อาจจะได้กูอยากได้แค่มอไซค์เอามาใส่ทะเบียนกูไม่ได้อยากขับเอง มันก็บอกมึงก่อน
ก็ไม่ต้องพูดก็ได้เดี๋ยวเรื่องเบาๆใครไปเล่า
กูซื้อมอไซค์จะเรื่องหนักอะไร
ไม่หรอก ไม่ได้หนักเลยหรอก
แค่กูจะซื้อมอไซค์มือสอง
ตั้งแต่เราคบกันมาเราเพิ่งมาประจำงาน
ซื้อมือหนึ่งแล้วกันทั้งนั้นนะใช่
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวจะซื้อคาวา มีสองเบาะมึงไม่ได้ซอฟได้
อีเวสป้าเนี่ยเอาให้รอดก่อน
ก็รอดแล้วนี่แหละ ติ๊กชึ่งติ๊กชึ่งอยู่เพราะวันนั้นก็พามึงไปงานแล้วไงเห็นไหมตึ้ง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 ก้องแบงก้องแบงก้องแบงเอาคนผมเนี่ยขี่รอบวัง
ทุกคน ฟังนะช่องนี้อ่ะ ช่องนี้จะไม่ใช่ช่องหลักของดร.มัลลิกาอีกต่อไปนะ ช่องหลักของดร.มัลลิกาจะอยู่ที่ ดร.มัลลิกา6และ ช่องดร.มอลลี่ ให้ทุกคนไปติดตามที่ช่องดร.มอลลี่ไหนพูดสิ ดร.มอลลี่ไหนพูดสิ dr.molly ดร.มอลลี่
อันนี้ยังไม่ได้ภาษาสากลภาษาสะกดอะไร
ฟิลิปปินส์
Yes ดร.มอลลี่ให้ไปติดตามช่องดร.มอลลี่เสื้อสีเหลืองนะ ดร.มอลลี่เสื้อสีเหลือง
ถ้าคำสะกดที่เป็นภาษาสากล เขาจะใช้คำ อย่างดีก็ล็อก
อย่างจำชื่อไม่ได้นะ อืม เออต้องเป็นพวกเซาท์โซอเมริกาที่จะขายตู้ แต่ถ้าฟิลิปปินส์ที่บอก
ใส่เสื้อสีเหลือง
ปลาที่ประมาณ8 พัน สามารถล่างใหญ่
เขาบอกเขาถามฉันว่าสามีด็อกเตอร์เขาเคยขำไหม เคยขำไหม คือทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเข้ามาทุกคน ขำมัลลิกา สนุกสนานอะแต่ว่าเขาถามว่าคุณอยู่กับฉันมา12 ปีอะคุณเคยขำไหม
ขำก็บ้าแล้วได้ทุกวันผมมานั่งขำทุกวัน
เขาบอกว่า ถ้าเขาขำเขาก็บ้าแล้วเพราะว่าเขาต้องมานั่งขำทุกวัน เขาก็เป็นบ้าไปแล้ว
มันฝืดแล้วไง
มันฝืดแล้ว
ได้
นั่น ขอบคุณมาก เดี๋ยวตอนประมาณ 4 ทุ่มดร.มัลลิกาจะขึ้นไลฟ์สด นะคะ2 ชั่วโมงที่ช่องดร.มอลลี่ ช่องนี้อ่ะสปอนเซอร์เข้าไม่ได้โดนปิดตะกร้าทอล์กโชว์อะไรก็ไม่ค่อยได้นั่งนินทาชาวบ้านได้แค่นั้น นินทาเบาๆนินทาหนักๆก็ไม่ได้ เดี๋ยวแม่งบล็อกไลฟ์อีก
ตอนนี้ด่าได้แล้วเพราะว่า ไอ้นั่นปิดแล้วสแกมเมอร์ปิดแล้วโดนปิดแล้วเราย้ายปิดแล้ว
อิ่มอร่อยมากอิ่มมาก
ขอบคุณครับ กูก็ขี่รอบวังกูตี 2ตี 3สนุกสนาน อย่างน้อยๆกูก็ไม่ต้องไปเข็น ให้มึงมานั่งขับรถหัวเราะเยาะกูตามหลัง
ดร.มอลลี่คะรัฐธรรมนูญ60จะถูกแก้สิคะ เพราะว่ามันประชามติผ่านไปแล้วค่ะกลไกต่อไปก็คือนำสู่การตั้งสภาล่าง ตั้งสภาล่างเสร็จก็คือร่างพอร่างเสร็จก็คือเอาร่างนั้นกลับมาให้เราอะ ทำสำรวจความคิดเห็นประชามติอีกรอบหนึ่ง ไอ้รอบนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นชอบ กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ร่างใหม่ก็เอาไปใช้แต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นชอบเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่ได้ถูกใช้มึงเชื่อกูเถอะ ถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วก็นำไปสู่การร่าง จากนั้นปุ๊บก็คงจะมีการทำรัฐธรรมนูญใหม่ พวกมึงตกเป็นเหยื่อของนักการเมืองแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นทุกพรรค ใครก็ตามแต่กูบอกแล้วไงว่า เวลาเขาให้กาเนี่ย บัตรใบแรกใบที่สองเนี่ย สีเขียวสีชมพูมึงจะกาอะไรก็เรื่องของมึงแต่ว่าพอเรื่องเกี่ยวกับคำว่าประชามติเนี่ยมันง่ายๆสั้นๆเอง คือมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกนักการเมืองมันเกี่ยวกับชีวิตประชาชนว่ามึงกฎหมายไม่ได้หนักหัวกระบาลใครมึงจะไปแก้ทำไมล่ะมึงเสือกไปกาแก้ตามที่นักการเมืองมันบอกไง มันบอกให้แก้ทุกพรรค มีบางพรรคเท่านั้นเองเล็กๆที่มันบอกไม่ต้องแก้ เพราะว่าไอ้พวกนักการเมืองมันกลัวโดนติดคุกมันติดคุกแรงมากรัฐธรรมนูญฉบับ60เป็นฉบับปราบโกงและไอ้พวกนักการเมืองไม่ว่าจะดีหรือชั่วเนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันเสี่ยงที่จะทำชั่วเยอะมากมันก็เลยกลัวกฎหมายสูงสุดคือบรรจุไว้ว่าคุกขั้นต่ำ15 ปีสูงสุด30 ปีเข้าใจยัง นักการเมืองคนแรกสองคนแรกที่เป็นนายกที่จะต้องเจอกฎหมายฉบับนี้ชื่ออะไรรู้ไหม ตอนนี้อยู่ในกระบวนการกฎหมายอยู่ในกระบวนการยุติธรรม หนึ่งคือเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสองก็คือยายแพทองธารสองคนนี้เนี่ย มีคดีที่จะต้องใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี60นี่แหละ และเสี่ยงจำคุกอยู่สองนายกรัฐมนตรี รวมทั้งพวกครม.ที่อยู่ในร่วมรัฐบาลเศรษฐากับครม.ที่อยู่ในร่วมรัฐบาลแพทองธารด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพวกภูมิใจไทยก็เคยอยู่ด้วย ทีนี้เข้าใจหรือยังบางอ้อหรือยัง ก็บอกแล้วไง
ก็แก้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์อะไร ทุกพรรคบอกให้แก้หมดประชาชนก็บอกแล้วก็โดนเป่าหูว่า โดนเป่าหูด้วยเจนด้าว่า อะไรนะการเมืองมันพรรครัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีไม่ดีแต่คำถามก็ มึงแก้อะไรล่ะมึงแก้พวกมึงพ้นผิดตรงนั้นน่ะไม่ได้แก้ปากท้องประชาชนเลย
คือจริงๆแล้วเรื่องการแก้กฎหมายอ่ะไม่ต้องมีความรู้อะไรมากก็ได้ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องโง่อะไรมากไม่จำเป็นต้องฉลาดอะไรมากก็สามารถที่จะรู้ได้ว่ากฎหมายไม่ได้หนักหัวกระบาลเราเลย <coughs> กฎหมายก็ไม่ได้หนักหัวกระบาลใคร เพราะฉะนั้นกฎหมายมันหนักหัวกระบาลคนที่ทำผิดกฎหมายดังนั้นเราก็ไปแก้ว่าเราไม่เห็นชอบที่จะแก้นะคะมึงก็กาไม่เห็นชอบก็แค่นั้นแล้วพวกมึงก็เสือกเฮโลกันไปกา ตามที่นักการเมืองมันบอก เสื้อแดงมันบอกให้ กาเห็นชอบเสื้อส้มบอกให้กาเห็นชอบ พรรคสีน้ำเงินครึ่งพรรคอ่ะมันก็บอกให้กาเห็นชอบ ในทางลับอ่ะ ส่วนพรรคการเมืองอื่นที่บอกว่ากาไม่เห็นชอบก็มีแค่รวมไทยสร้างชาติมีแค่หมอวรงค์มีแค่ไม่กี่พรรคอ่ะ
คือจะบอกงี้นะกฎหมายนะ กฎหมายแม่งแรงแค่ไหนก็แล้วแต่ กฎหมายแม่งเหมือนกองไฟอ่ะ ถ้ามึงไม่เอามือไปจิ้มเลยมึงก็ไม่โดนไฟลวก ทุกคนแม่งประชาชนแม่งกลัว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 แก้ดูจะรู้แต่ถามว่ากฎหมายไม่เคยทำร้ายใครนะ ถ้ามึงไม่ทำผิดกฎหมาย กฎหมายมันของมีคมอ่ะถ้ามึงไม่เอามือไปลูบมึงก็ไม่โดนบาด
จะเอาอะไรด้วย
เข้าใจความหมายป่ะ เสียงหนึ่งมันเขาอ่ะไอ้เหี้ยดราม่ากันโอ้แม่งติดคุกติดปี50 ปีก็มึงไปทำผิด112ทำไมล่ะ ประชาชนชื่นชอบประเทศก็อยู่ก็มีความสุขดีแต่ไม่เดือดร้อนอยู่จน60 70 112ก็ไม่เคยทำอะไรเขา
เช็คบิลเลย เช็คบิลค่ะ
ที่ทุกกฎหมายมันก็เหมือนมีดเนี่ย ถ้ามึงไม่เอามือไปลูบมันชื่อก็ไม่บาดไง
อยู่ที่ว่า
ก็อยู่มา50 ปีเขาก็มีความสุขดี กูก็เห็นเดือดร้อนอะไรจดหมายจะเป็นยังไง
ได้
หนาวจัง เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้กูไปด้วยหมายความว่าไอ้แก๊ปจะโดนทิ้งตั้งแต่เช้า
เอาไปด้วยสิ
มันรถเขาจะไปยังไง มันไม่ใช่รถเราแล้วมันจะไปยังไงใครจะไปรู้
เอาเข้าไปในสตูได้ อุ้มเขาเข้าไปได้ค่ะ และสตูไม่ได้เหมือนตรงนู้นค่ะสตูโอเพนมากค่ะ
เดี๋ยวมันเห่ามันหอน
แล้วมึงก็อย่าพูดถ้าอย่างนั้นน่ะมึงก็ไม่ต้องไปกูก็ เอ้าปากกา
เรื่องปากกาเป็นไง
คืออะไรให้ช่วยก็
สแกนกัน
สแกนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวสแกนให้หน่อยนะ สั่งช้อนไป
อะไรนะ
สั่งช้อนส้อมไป
ช้อนส้อมอะไรอ่ะ
ช้อนส้อมใช้ในบ้าน ถ้ามันหมดแต่กูก็รู้กินช้อนกินส้อมไปด้วย เหลือเสีย พอที่เกิดขึ้น
อันนี้คน ซ่อมหมดหรือไหม สองซี่ คนนี้นะ
เขานี่จะได้หรอก ไม่มีสองหรอก สี่ที่เนี่ยใช้ได้นี่ก็สั่งแล้วไงสี่ที่รอเธอกับแฟนอยู่ เอาสี่ที่แหละ จิ้มชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยได้ ส่วนในสองซี่เนี่ยส่วนใหญ่มันคือของสองซี่ไทย
ไม่บอกไปข้าว
อิ่ม อันนี้คือท่าอิ่ม ไปแล้วค่ะทุกคน ไปละทุกคน
เดี๋ยวจะไปทำโทรศัพท์ให้ด้วย ไปแปะฟิล์มให้ด้วย ฟิล์มมาแล้ว ฟิล์มป่ะ
ใช่ ตอนนั่งรถมา
ก็ไปก่อนนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
มีที่สามยังกินไม่กิน
อิ่มอิ่มมาก อิ่มเหลือเกินเรื่องของชาวบ้านอิ่มเหลือเกิน ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เธอรู้ไหมร้านที่ฉันมากินเนี่ยอยู่ใกล้กับร้านอยู่ใกล้กับบ้านของยายแก้วตา อยู่แค่คนละซอย ซอยติดกันกับบ้านยายแก้วตา